แป้งอยากพูดอะไรไหม อยากพูดอะไรไหม
อะไรครับ
ได้ไหมได้ก็ได้พูดได้
อยากพูดอะไร
เออฮะเป็นไงเรา
ไม่เป็นไร
ฮะเห็นว่า
สบายดี
ยอมรับผิด
อะไรครับ
เห็นว่ายอมรับผิดเหรอเราเครียดไหมแป้ง เราเครียดไหมคะแป้งเราเครียดไหม
ไม่ครับ
อ่าฮะ ค่ะยอมรับผิดยังไงคะ
ยอมรับเลยไม่ต้องพิจารณาให้มากความ
ก็
หนึ่งแต่ว่าเรื่องยาเสพติดนั้นไม่ใช่ของผมแน่นอนที่เจอบนเขา
อันนั้นไม่เป็นปัญหาแต่ให้ความเป็นธรรมนะอันนี้ไม่ต้องห่วง ก็รวมถึงให้ความเป็นธรรมเราที่ เราเคยพูดไว้ถ้า เราจะตั้งเป็นกลาง
เรามาอยู่ เนี่ยใครช่วย
อยู่ที่นี่ครับ
ที่ชั้นที่
ไม่มีผมก็ไปเรื่อยๆของผม ครับ
ไม่มีคน
มี
อินโดนีเซีย
แก๊ปอะไรแก๊ปผมว่าจ้างจาก แก๊ปอะไรเนี่ยผมว่าจ้างเขาบางทีเขา
ไม่มาพักที่คอนโดที่อะไรต่างๆเนี่ย
ไม่
มาเองว่าอินมาเองเนี่ย
มาก็ทีแรกก็ให้แก๊ป
และอยู่มีบัตรเตรียมตัวอาเจด้วย
เพราะว่า ก็เจ้าของห้องนั้นเนี่ยเป็นคนทำให้เจ้าของ
ทำให้เลย
ครับ
แล้วก็เจ้าของก็ทำอาชีพอะไร
ก็มีคนดู
แล้วเงินที่ช่วยส่งมา บัญชีที่ใช้เอาที่ไหน
ก็เปิดบัญชีผมเลยเพราะว่าเงินบัตรก็ต้อง
แล้วก็ไอ้ ระหว่าง ที่อยู่ถ้ากลัวว่าไม่รับความเป็นธรรมไม่รับความปลอดภัย ก็บอก
ครับแล้วผมว่าอยากจะขอท่านเรื่องไปให้ผู้ต้องขังว่าอยากให้ กฎหมายของกรมราชทัณฑ์ให้เป็นเหมือนตอนที่ว่าท่านทักษิณเป็นนายกได้ไหมครับเพราะว่าผู้ต้องขังก็คอยอยู่ เพราะว่าเป็นการที่ว่า ไม่ใช่
Buka depan.
ขอท่านเรื่องนี้
Buka depan.
ผมยอมรับเลยว่าจริงๆท่าน ทำจับผมได้จริงๆนะผมบินไปมาอย่างนี้ สุดยอดมากเลยผมแถลงข่าวจะพูดว่ายอมผมยอมแพ้แล้ว
มัน ตอนนั้นพูดตอนนั้นเชื่อ เดี๋ยวกลับไป
ก็เดี๋ยวนั่นหน่อยก็
แป้ง ขออีกรอบได้ไหมตอนเมื่อกี้
คือว่า ยอมรับท่านกระทรวง ผมว่าอยากให้มาอยู่ที่ศาลอาญาเพราะว่าอย่างที่ผมรับสารภาพถ้าเป็นที่ศาลพัทลุงนะครับ ผมขนาดคดีไอ้พวกนั้นทุบหัวผมวิ่งเข้าไปช่วยนึกว่าคนร้ายวิ่งมานะ ผมไม่โกหกเลยถ้าผมพูดได้ผม ให้มีชีวิตอยู่ ผมวิ่งเข้าไปช่วยแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าบอกให้เขาหยุดแล้วก็ไปจับมาได้แล้วพามาให้กับกาดบอกว่านี่คนร้ายไม่ดู ผมตัดสินตลอดชีวิตคดีนั้น
Saya panggil
นะเดี๋ยวไว้ไปเมืองไทย ก็เดี๋ยววันอังคาร เราก็สิทธิ์ญาติเยอะให้จะมาเยี่ยมอะไรได้
ครับเมียเขาเลิกไปแล้วแล้วทีนี้ไม่รู้จะมีอะไรไหม
รูปหล่อเลย
FC เยอะ FC เยอะมาก
น่าจะมีคนมาเยี่ยมหรือเปล่า วันอังคารไปที่ เมืองนครไม่ก็เลย จะได้อำนวยความสะดวกไว้ให้
ก็ต้องไป
ถ้ามีก็บอกก่อน
ครั้งแรกก็ไปฝากขังที่ศาลนครก่อนนะ
ครับ ฝากขังกี่วัน
ก็ฝากเสร็จก็ที่วางแผนก็มา ดู มาอยู่ดูสุขภาพดีหล่อเหลาขึ้น
ออกกำลังกายทุกวันเหมือนเดิม
ครับ วิ่งที่ไหน
วิ่งในนั้นนะครับในคอนโดมันจะมีที่ออกกำลังกาย